ครับ EP ที่7แล้วยังไม่รู้ เอาเป็นว่า EP ที่7เลยแล้วกันนะครับ เพราะ EP ที่6ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะสร้างไปว่าสะพานไม่เสร็จใช่ไหม ลืมอัดคลิปเพราะฉะนั้น โอเคไม่พอสิ โอเค เพิ่มนะครับก็เลยเดี๋ยวเพิ่มแล้ว โอเคจะสร้างขนมปังก่อน สองอัน จากผมมั้ง เก็บข้าวเลยสบายเลย เท่าไหร่ละเนี่ยเรามีแกะด้วย มานอน ครับ เอาโฆษณาอีกแล้ว โอเคไปเข้าเรื่องกันต่อเมื่อกี้โฆษณา โอเคครับ EP นี้ก็สร้างสะพานให้เสร็จก่อนตอนที่จะไปจบ EP นี้ ผมสร้างห้องเก็บของอีกเพิ่มหนึ่งอยู่ตรงเกาะตรงนู้น เพราะฉะนั้นเราจึงตัดไม้เพิ่ม แต่กว่าทีมผมพังแล้ว
เอาน้องไม่ได้เดียว
โอเค ท่านผู้ชมก็ผมขออนุญาตตัดไม้แป๊บนึง
นานแล้ว
ก่อนที่จะ ไปตัดสร้างสะพานเสร็จประมาณนี้ ก็สชน ได้นะครับก็ประมาณนี้ โอเคเมื่อกี้เห็นตับอีกครึ่งหนึ่ง
อยู่ที่ไทยนะป้าถูกกุเทศใช่ผู้อีกว่า
เห็นตับอีกครึ่งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ต้นไม้นู่น
มาจบเย็นมาเลย
ชื่อดีอะจริง
นี่อยากดูเลย เนี่ยวันนี้ไม่เยอะ
ๆลอกติดไหมครับ <gasps> ตัดไม้ได้ สุดยอด
อยู่
โอเคครับชมก็จะสร้างสะพานกันต่อครับอันนี้13 นาที10 นาที โอเคสร้างสะพานกระทอ
เดี๋ยวมาแต่เราสามปีแล้ว จะมาเราได้
โอเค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 
ตกลงจำนั้นหน่อยก็จะเชื่อกันไหม
โอเคมาสับสับ
และคุยมาตามเรื่องราว
เล็ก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 
บอกเรื่องดีทำให้ทำให้โมทำ เดี๋ยว
โอเค สร้างเสร็จแล้วเหลือแค่การตกแต่ง จริงๆก็ โอเคสร้างสะพานเสร็จแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าผมจะสร้างอันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปที่นี่กันไปไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายครับ เอ้ยถึงแม้ว่าเราจะสร้างบ้านแต่ก็เถอะแต่ว่า จะสร้างไปก็สร้างไป ก็สร้างก็ว่าไปก็ว่าไป เฮ้ย